ตำบลโนนสุวรรณ ตั้งอยู่ในอำเภอโนนสุวรรณ จังหวัดบุรีรัมย์ มีทั้งหมด สิบเจ็ด หมู่บ้าน เป็นพื้นที่ราบสูง สันนิษฐานว่าเป็นบริเวณภูเขาไฟเก่า พื้นดินมีความอุดมสมบูรณ์ มีแร่ธาตุและสารอาหารเหมาะแก่การทำการเกษตร วิถีชีวิตประชากรในตำบลโนนสุวรรณส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม อาทิเช่น ปลูกมะพร้าว เงาะ ทุเรียน ยางพารา และมันสำปะหลัง มีการเพาะเลี้ยงสัตว์ในตำบล อาทิเช่น แพะ กระต่าย โคเนื้อ และโคนม
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมในตำบลโนนสุวรรณกันนะครับผม ครับ เชิญตามผมมาได้เลยครับ ผม ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของฟาร์มอุบลรัตน์กันแล้วนะครับผม ครับ สวัสดีครับคุณพี่
ครับ สวัสดีครับ ผมนายจักรพงษ์จันไทยครับ หรือเรียกสั้นๆว่าโต้งก็ได้ครับ
อ่า ครับคุณพี่โต้ง อ่า พี่โต้งช่วยอธิบายเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวนมและแบบขั้นตอนในการรีดนมวัวให้ให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับผม
เอ่อฟาร์มอุบลรัตน์ของเรานะครับ มีวัวอยู่ประมาณ แปดสิบเก้าสิบตัวอยู่ประมาณ
อืมครับ
เป็นวัวรีดทั้งหมดประมาณ สี่สิบกว่าตัวครับ สี่สิบห้าตัว ขั้นตอนในการเลี้ยงก็คือตอนเช้าเราจะปล่อยเข้ามากินอาหาร อาหารที่เราเตรียมไว้ก็น่าจะเป็นพวกข้าวโพดบด พวกอาหารสำเร็จ อาหารอัดเม็ด
ครับผม
ประมาณนี้ครับ
อ่า แล้วขั้นตอนในการอ่ารีดนมวัวล่ะครับพี่
ขั้นตอนในการรีดนะครับ เราก็จะตื่นมาประมาณ ตีห้าครับ ปล่อยวัวออกมากินอาหารตอนเช้าครับ
อืม
แล้วเราก็จะล้างบริเวณเต้านม
ครับผม
แล้วเราก็จะเช็ดให้สะอาดนะครับ แล้วเราก็จะใช้เครื่องรีดของเรานะรีดครับ
อ่า แล้ววันหนึ่งนะครับผมอยากถามหน่อยครับว่าวันหนึ่งอ่าพี่รีดนมได้กี่ กี่กิโลครับผม
เอออยู่ประมาณที่ สามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยเจ็ดสิบกิโลครับต่อวัน
อืม อ๋อครับแล้วแล้วเวลารีดเสร็จนี่พี่นำส่งที่ไหนนะครับ
เอาไปส่งที่สหกรณ์โคนมโนนสุวรรณครับ
อ๋อครับผม อ่าที่จบลงไปนี้คือเป็นการสัมภาษณ์แบบคร่าวๆนะครับผมต่อไปเราจะมาชมวิถีทัศน์อ่าเกี่ยวกับฟาร์มโคนมอุบลรัตน์กันนะครับผม